เว็บ ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมราคาถูกนะครับ โดยเฉพาะ Free Fire นะครับ บอกเลยว่าถูกมากๆนะครับ แล้วมีคูปองส่วนลดด้วยนะครับ อย่าลืมไปกรอกกันด้วยนะครับ ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะมากมายนะครับว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมนะครับแต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงสายฟรีนะครับนี่เลยนะฮะ กิจกรรมเส้นทางสู่วิญญาณนะฮะอ่านะครับก็ให้เราลงเล่นนะครับ rank หรือว่า ซี สี่ ก็ได้ครบแปดเกมนะครับเราจะได้โทเค็นทั้งหมดตรงนี้สามสิบห้าโทเค็นแล้วก็ได้ตรงนี้ด้วยนะครับเล่นสิบเล่นประมาณห้าเกมได้อย่างละสองเหรียญนะครับสองโทเค็นนะครับก็เป็นประมาณยี่สิบโทเค็นแล้วก็หมดหมาป่าเดียวดายได้อย่างละหนึ่งนะครับก็สิบเกมนะครับผมนี่นานหน่อยนะครับเล่นไม่ครบเนาะแล้วก็แบบนี้ครับคลิกไป อ่ามันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วเราก็แบบใส่ทีเดียวก็ได้พี่สองร้อยสิบนะครับ แบบนี้เลยนะครับรับเรื่อยๆเราก็จะได้ของรางวัลไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเห็นปะ อ่านี่หกพันเมตรนะครับโอ้โหนานอยู่นะหกพันนะครับ ตอนนี้เราได้มาแล้วเจ็ดร้อยกว่านะครับวันละประมาณเท่าไหร่ วันละประมาณแปดร้อยนะครับประมาณแปดร้อยเขาให้น่าจะล็อกวันละแปดร้อยแปดประมาณสิบวันนะครับโอ้โห ต้องเล่นสิบวันถึงจะได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีล็อกอินเหมือนกันนะครับรับเข็มกัดนะครับอ่าก็เปลี่ยนโทเค็นนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับแต่ยังไงเดี๋ยวยังไงเขาก็ต้องมาแจกโทเค็นอยู่แล้วแหละแต่ตอนนี้คือแบบ ให้รับสายฟรีไปก่อนเนาะตรงนี้ก็แจกชุดฟรีทุกวันนะครับอ่า เลยว่าห้ามพลาดนะครับผมสายฟรีเนาะครับตรงนี้ด้วยนะครับนี่อีวงอีโวก็อย่าลืมล็อกคงล็อกอินที่บอมทำคลิปไปเมื่อวานนะครับเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมอย่าลืมเล่นกันด้วยนะครับสำหรับสายฟรีเนาะห้ามพลาดห้ามพลาดนะครับเนาะก็ ในชุดถังซานฟรีเลยนะอ่าชุด ถังซานก็ประมาณนี้นะครับเท่ๆเลยนะครับหลักๆประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ